สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีแบบกระทงแบบใหม่นะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆ ก็ประกอบไปด้วยดอก ดอกไม้นะคะ แล้วก็ ใบตอง แล้วก็ดอกใบเล็บคุดนะคะ ก็จะประมาณนี้ง่ายมาก เพื่อนๆมาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาแชร์วิธีทำกระทงแบบใหม่นะคะ แบบง่ายๆนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ ไม้บรรทัด มีแม็กเย็บนะคะ ธูปเทียน เข็มหมุดนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ตกแต่งนะคะ กีบที่เราจะทำวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ฐานกระทงของเราประมาณหกนิ้วครึ่งนะคะ ขนาดของใบตองนะคะ เราจะใช้ขนาดอยู่ สี่นิ้วนะคะ ยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ ใบตองของเรา แล้วก็ใช้ใบเล็บคุดนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ กีบที่เราจะทำ เราก็พับใบตองครึ่งก่อนค่ะ พับลงมา สี่สิบห้า องศา แล้วก็พับลงมาอีกทีหนึ่งนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็พับลงมาแบบนี้นะคะ ใช้แม็กเย็บไว้ก่อนค่ะ แล้วเรามาทำในส่วนของ ใบเล็บคุดนะคะ ให้พับเป็นจีบเป็นพับแบบนี้นะคะ พับเป็นจีบแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บ นะคะ ใช้แม็กเย็บแบบนี้ นะคะ มันก็จะได้เป็น จีบเป็นรูปพัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำมาวางที่ กีบที่ทำเสร็จแล้ว พับด้านซ้ายเข้ามาค่ะ ด้านขวาก็พับเข้ามาเช่นกัน ให้ทับกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บ เราก็จะได้กีบแบบนี้เลย นะคะ กีบแบบนี้นะคะ ตัดส่วนที่เหลือออกค่ะ เราก็จะได้กลีบกระทงแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ เราเริ่มประกอบกลีบกระทงกันเลยนะคะ เราก็จะติดชั้นเดียวนะคะ เราทำชั้นเดียวนะคะ วันนี้ เราก็จะติดประมาณนี้ เราจะติดชิดๆกันเลยนะคะ เพราะว่าเราทำชั้นเดียว ติดชิดๆกันแบบนี้เลย ติดชิดๆเรียงกันไปแบบนี้นะคะ เรามาดูตอนเสร็จกันเลยนะคะ กระทงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาตกแต่งด้วย ธูปเทียนแล้วก็ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่เราจะใช้วันนี้ก็คือดอกไม้สีทองแบบนี้นะคะ เรามาดูตอนตกแต่งดอกไม้เสร็จเลยนะคะ กระทงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นกระทงใบตองนะคะ กับใบเล็บคุดนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้ ธูปเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบง่ายๆเพื่อนๆก็ทำได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ